งัวคุณตาเนาะค่ะตัวนี้ อันนี้แม่น้อยสิเอาไปให้งัวแม่น้อยแล้วค่ะนี่ ใส่รถซุกนี่แหละค่ะไป ซุกหญ้าไปให้เฟือง โอ้ ซุกหญ้าไปให้เฟืองว่าซั่น <laughs> โอ้ย แม่น้อยก็เริ่มบ้าเริ่มป่วงแล้วค่ะ ซุกหญ้าไปให้เฟืองแล้วว่า ประเทศไทยเอ้ย ซุกเฟืองไปให้งัวค่ะ เฮ้ย อดเว้าอีหยังก็บ่ถืก คอกงัวแม่น้อยอยู่พี้ อันนี้สิเป็นคอกหมูเนาะค่ะ อันนี้เกือแล้วค่ะหมู เหลือวัวค่ะ นี่ล่ะค่ะ มีงัวน้อยอยู่สามตัวนี่ล่ะค่ะ โอ้ย กล้องแม่น้อยก็สิอยู่อยู่บัดนี้ บ่เป็นตาอยู่ให้แท้ เอาเฟืองให้งัวกันจ้า บ่กินบ่ หือ เอาให้เพิ่นก็ขยาย ขยายอิหยังก็ค่ะ เฟืองมันเป็นตับเป็นตับอยู่ก็ฉีกให้เพิ่นนำค่ะ บ่ซั้นเพิ่นก็บ่กิน บ่ลูก อีนางสิกินอยู่บ่ ถ้าแม่บ่ฉีก เอาฟางให้วัวค่ะ บางหันมันฮ้อนเนาะค่ะ ทีแรกแม่น้อยก็ใส่เสื้อแขนยาวกันแล้วมันฮ้อน ก็เลยถอดออก ถอดออก ก็ลืมว่าบ่ได้เอาเฟืองให้งัว ก็เลยค้านใส่อีก ก็เลยบ่ค่อยคายปานใดดอก เมือก็อาบน้ำเอา พ่อบ่อยู่กินหญ้ากินเฟืองไปก่อน ถ้าพ่ออยู่จั่งกินหญ้า พ่อไม่อยู่ก็กินฟางให้มันแห้งไปก่อน มีงัวน้อยอยู่สามตัวนี่แหละค่ะ พอได้เบิ่ง พอได้แยง เชือกก็อัดเฟืองก็เอาไว้ใช้ประโยชน์เนาะค่ะ เก็บไปใช้ประโยชน์ยามจำเป็น เดี๋ยวแม่น้อยสิพาไปเบิ่งหมูเนาะค่ะบัดนี้ อันนี้คือเบิ่งงัวเลยนะคะ นี่แหละค่ะ มีงัวน้อยอยู่สามตัวนี่แหละค่ะ แม่น้อยนั่น หมูน้อย หมูน้อยๆ รุ่นนี้นั่นจะมีห้าตัวค่ะนี่ รุ่นน้อยๆ เอาเจาะไอ้แกะนี่แหละค่ะ ห้าตัว ในคอกนั่น มีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง มีแม่พันธุ์สามตัวเนาะค่ะ โอ้ แม่พันธุ์แคะนั่นแม่หนึ่ง ปลานั่นสองค่ะ แต่ว่ายามนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แคะนั่นมีละคู่หนึ่งค่ะ ลูกของแคะ ลูกของแม่แคะนี่แหละค่ะ ตัวแม่ แต่ว่าตัวผู้นั่นไปเปลี่ยนมาจากอีกคอกหนึ่งเนาะค่ะ บ่อยากให้อ้ายน้องเพิ่นผสมกัน ก็เลยไปเปลี่ยนมาเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศคอกเป็ด คอกไก่ คอกหมู คอกวัว อยู่นำกันนี่แหละจ้ะ อันนั้นจะเป็นคอกงัวของพ่อนะคะ งัวพ่อเพิ่นหลาย 10 กว่าโตพุ้น อันนั้นจั่งเป็นคอกของพี่เขย เพิ่นบ่ทันเอางัวมาจากนาเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นยังเอาไว้ทุ่งนาอยู่ค่ะ คิดว่าแล้งนี่คือสิเอาขึ้นมาอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าจั่งสิอัดเฟืองเอาเนาะค่ะ อ้อมไปหั้นก็คือปลูกหญ้าเบิดเนาะค่ะ ของพ่อดอกค่ะ แม่น้อยก็อาศัยปลูกเอานำ อาศัยหญ้านำพ่อเอาจ้ะ จ้า คลิปนี้แม่น้อยก็ขอฝากช่องน้อยๆ ไว้แหน่เด้อค่ะ เกษตรกรมือใหม่ค่ะ เพิ่งหัดทำคลิป เพิ่งหัดลงยูทูบค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแม่น้อยแหน่เด้อจ้า เป็นช่องที่เปิดใหม่ ที่เป็นเกษตรกรมือใหม่เนาะค่ะ เพิ่งจะมาเรียนรู้การเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวค่ะ หมูนี่แม่น้อยก็ฮ้องก็เลี้ยงมาได้บ่กี่เดือนค่ะ ก็เป็นเกษตรกรมือใหม่เนาะค่ะ ก็เลยมาหัดเฮ็ดช่องยูทูบพร้อมเนาะค่ะ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ น้อยก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะจ้า